สวัสดีครับเป็นอะไรมาครับเนี่ยก็เป็นเป็นคนที่คุณไม่แคร์ไงคะก็ผมคนบางแคร์ก็เลยแคร์เป็นบางคนเท่านั้นบ้านเมียมใหม่แน่วะ่ะแล้วนไงมาหาผมเนี่ยคนของคุณดูแลไม่ดีอะ่ะโอ๊ยดูแลดีมากเลยคะ่ะแต่ว่าพอดีหัวใจไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เมื่อก่อนโดนทำร้ายบ่อยอะคะ่ะ ช่วงนี้เลิกกินไก่อะอะไรกินไก่ทําไมก็เห็นเวลากินไก่อ่ะก็ทุกทีก็ไก่หมดจานก็เหมือนกับการหมดใจแต่ถ้าได่ดูเคสคุณนะคงอยู่ได้อีกไม่นานหมายถึงยังไงอ่ะคือฉันเปรลายแรงเหรอหมายถึงคนที่คุณคุยอยู่อ่ะคงทนอยู่กับคุณอีกไม่นานหรอกใครคนได้เออหมอคะหนูว่าตรวจอาการก่อนดีไหมคะ ขเยับมาเฮ้ยผมไม่ได้ยินเสียงหัวใจคุณเลยอะคือยังไงอะคะอ๋อผมลืมไปคุณเป็นคนไม่มีหัวใจอะั้นว่าเธอเลิกเป็นหมอเหอะทำไมก็ขนาดผู้หญิงคนเดียวยังรักษาไม่ได้แล้วจะไปรักษาใครได้อะดอกเนี้ยเจ็บสุด มีน้ำยาไปเลยถ้าจะไปก็เชิญเ้าจะรีเทิร์นอะเชิญกดบัดคิวด้วไว